สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะตามที่เรียนให้ทราบในช่วงนี้จะพามาติดตามเรื่องของปัญหาการบินไทยที่เรากำลังเดินหน้าฟื้นฟูกิจการกันอยู่ในเวลานี้เมื่อวานนี้ค่ะดรสามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook นะคะบอกว่าการบินไทยนี่ใจป้ำมากเลยอ่ะในช่วงที่ผ่านมาให้เงินค่าน้ำมันผู้บริหารอย่างระดับสูงเลยนะคะตั้งแต่ระดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ย เจ็ดหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทหลายคนเห็นตัวเลขแล้วตกใจเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรามาพูดคุยสอบถามกันในเรื่องของรายละเอียดนะคะแล้วก็ยังคงเลือกที่จะใช้วิธีเว้นระยะห่างทางสังคมจึงคุยกันแบบ video call หรือไลน์คอลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณสามารถคะ
สวัสดีครับคุณณัชชาวีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะเรียนสอบถามหน่อยสิคะว่าในเวลานี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการแล้วคุณสามารถออกมาเปิดประเด็นนี้คุณสามารถต้องการอะไรบ้างจากการเปิดประเด็นคะ
ต้องการให้คณะกรรมการการบินไทยหรือผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการการบินไทยเนี่ยได้ตระหนักถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นที่มากเกินไปครับ
ค่ะ
พยายามลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดไม่ใช่เฉพาะเรื่องค่าน้ำมันรถอย่างเดียวอาจจะมีส่วนอื่นด้วยเช่นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องไอทีนะครับเรื่องงบโฆษณาเป็นต้นขณะเดียวกันก็ต้องพยายามหาทางเพิ่มรายได้ให้มากที่สุดครับทุกส่วนทุกฝ่ายด้วยครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่เห็นว่าตัวเลขที่คุณ สามารถมีการโพสต์ข้อความไว้เขาตัดทิ้งไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ก็อาจจะเป็นช่วงนี้ครับนะฮะแต่เห็นว่าในอดีตเนี่ยเคยใช้ตัวเลขนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงนี้ช่วงที่เป็นภาวะวิกฤตนะครับที่เห็นว่าจำเป็นต้องฟื้นฟูกิจการครับนะฮะอาจจะเป็นช่วงนี้นะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้จริงครับระดับ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนระดับ สิบสาม หรือ อี วี พี นะครับรองผู้อำนวยการอำนวยการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับ
ทำไมเยอะขนาดนี้อะคะ
ก็ผมก็แปลกใจครับสมมุติขับรถเนี่ยฮะแล้วเขาบอกว่าคนที่มีสิทธิ์ใช้ค่าน้ำมันรถเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีภารกิจไปติดต่องานข้างนอกไปประชุมข้างนอกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยคนที่อยู่ระดับ อี วี พี วี พี ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนแหละครับ
ค่ะ
ต้องพยายามหาเหตุนะครับว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องไปประชุมข้างนอกมีภารกิจข้างนอกเพื่อต้องการเบิกค่าน้ำมันครับและคนที่อยู่ในระดับ วี พี น่ะมีกี่คนครับคุณณัชชาวี ไม่น้อยนะครับตามโครงสร้างการบินไทยมีประมาณสี่สิบคนแต่มีคนที่ดำรงตำแหน่งอยู่เวลานี้ประมาณสามสิบห้าคนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อี วี พี ตามโครงสร้างเนี่ยมีสิบคน
ค่ะ
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในเวลานี้ห้าคนครับ
ค่ะปกติอุตสาหกรรมการบินนี่เขามีเลทเฉลี่ยกลางแบบนี้ด้วยเหมือนกันไหมคะสำหรับการจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยค่ะ
ไม่เหมือนกันครับแล้วแต่นี่ก็เห็นว่าระดับสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยควรจะมีรถประจำตำแหน่งควรจะมีคนขับแต่บางคนก็โต้แย้งว่าผมมีรถอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยน
อ่า
ค่าจัดหารถนะครับเป็นค่าน้ำมันเป็นค่าคนขับรถแทนก็แล้วกันแต่ลองคิดดูดิครับ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยมันมากกว่าค่าน้ำมันรถค่าจ้างคนขับหรือไม่
อืม
สมมุติว่าเดินทางไปการบินไทยนะฮะหรือเดินทางในในกรุงเทพเนี่ยวันหนึ่งผมว่าประมาณแปดสิบกิโลเมตรก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าใช้รถเนี่ยถ้ากินน้ำมันแปดกิโลเมตรต่อลิตรวันหนึ่งก็ใช้น้ำมันประมาณสิบลิตรเวลาลิตรนึงเท่าไหร่ครับลิตรวันยี่สิบกว่าบาทตีว่าสองร้อยบาทต่อวันสองร้อยบาทต่อวันถ้าเดือนหนึ่งทำงานประมาณยี่สิบห้าวันก็คือ ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น
ค่ะ
เอาผมให้ไปเลยเป็นหมื่นบาทต่อเดือนนะครับหมื่นบาทต่อเดือนถ้าจ้างคนขับรถอีกประมาณเท่าไหร่คุณณชวี
สองหมื่นอะ
ประมาณ สองหมื่น ได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็ สามหมื่น บาทแล้วรวมเนี้ยนะครับประมาณ
ค่ะ
รวมค่าน้ำมันรถกับค่าคนขับรถประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนครับ
ค่ะจ้างแล้วคุ้มไหมจ่ายแล้วคุ้มไหมคะ
ถ้าทำงานได้ผลดีนะครับได้ผลดีเนี่ยทำประโยชน์ให้แก่การบินไทยทำให้การบินไทยมีรายได้ไม่เจ๊งอย่างปัจจุบันนี้ผมว่ามันก็คุ้มครับแต่วันนี้เราเห็นสภาพแล้วเราจ้างเนี่ยคนเก่งไหมดีจริงไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเราให้ผลตอบแทนเขาดีแต่ที่เขาทำให้กับการบินไทยมันดีหรือไม่ครับ
ค่ะแต่ ค่ะ อืมคุณสามารถอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเรียนสอบถามอะค่ะว่ามีข้อมูลหรือเปล่าว่าสายการบินอื่นๆเนี่ยเขามีอัตราการจ้างอัตราการจ่ายแบบนี้ด้วยไหมเลทเขาเป็นยังไง
ผมไม่มีครับ
ค่ะ
แต่ผมดูเฉพาะการบินไทยนะครับแล้วผมถือว่าสูงครับนะสูงที่บอกว่าสูงเนี่ยบางคนบอกไม่สูงไม่เปรียบเทียบบริษัทอื่นแต่บริษัทอื่นคนเหล่านั้นเขาทำให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรหรือไม่ทำให้องค์กรมีกำไรหรือไม่นะฮะ
อืม ค่ะคือวัดกันจากผลประกอบการ
ต้องดูอย่างนั้นด้วยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณจ้างคนเก่งคนดีมาให้ค่าน้ำมันรถไปแค่นี้เขาทำให้การบินไทยมีกำไรเนี่ยก็ต้อง อาจจะถือว่าโอเคเป็นการจ้างที่คุ้มแต่วันนี้ขาดทุนนะฮะ
ค่ะพอพูดอืม
ขาดทุน และต้องดูให้เหมาะสมด้วยแม้จะได้กำไรก็ดูว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน มันเกินความเป็นจริงไหมไหมใช้จริงเท่าไหร่นะครับต้องดูให้เหมาะสมด้วยแล้วถามว่าเวลาคุณไปประชุมข้างนอกอ่ะคุณก็ยังเบิกรถเบิกคนขับส่วนกลางของการบินไทยไปใช้อยู่ดีนะครับเสาร์อาทิตย์คุณใช้น้ำมันรถหรือเปล่าครับเป็นน้ำมันรถที่การบินไทยให้หรือไม่หรือน้ำมันรถส่วนตัวต้องคิดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวเลขที่เหมาะสมคุณสามารถคิดว่าถ้าให้เหมาะสมเนี่ยควรอยู่ที่เท่าไหร่เหรอคะ
คือต้อง ผมว่าไม่ควรเกิน สี่หมื่น บาทต่อเดือนครับ
รัฐวิสาหกิจอื่นๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอทราบไหม
ผมไม่ทราบครับผมว่าไม่ถึงหรอกครับ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ถึงแน่
ค่ะอ่ะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเรียนสอบถามต่อเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าเก่งถ้าดีจ้างแล้วคุ้มค่าผลประกอบการดีเรารับได้เพราะฉะนั้นเรียนสอบถามว่าการบินไทยมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างผู้บริหารบ้างหรือไม่
ก็มีมีครับที่เห็นว่าที่ผมเรียนให้ทราบแล้วระดับ วี พี เนี่ยตามโครงสร้างมีถึงประมาณสี่สิบคนผมว่ามันมากเกินไปนะครับมากเกินไปและ
ค่ะ
อี วี พี คือรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นี่มีถึงสิบคนครับ
สิบคน อ่า
คุณเอาไปทำอะไร และทำแล้วทำไมมันขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับโครงสร้างด้วยเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของบอร์ดหรือกรรมการที่จะเข้าไปฟื้นฟูกิจการการบินไทยต้องดูพวกนี้ครับทั้งจำนวนคนนะครับไม่ใช่จะมุ่งแต่จะลดพนักงานตัวเล็กๆน้อยๆอยู่
ค่ะ
มุ่งแต่จะลดเงินเดือนของคนที่มีรายได้น้อยมีเงินเดือนน้อยอยู่แต่คนที่มีรายได้หลักจำเป็นต้องลดด้วยครับ
ค่ะ
ทั้งเงินเดือนและสวัสดิการครับ
คือโครงสร้างผู้บริหารรวมถึงโครงสร้างในการบริหารจัดการของการบินไทยช่วงที่ผ่านมาดูแล้วมีความทับซ้อนกันเยอะใช่ไหมคะ
ก็มีครับเนื่องจากผมว่าใช้คนมากเกินความจำเป็นยังดูเทอะทะอยู่ไม่กระทัดรัดในการขับเคลื่อนครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องปรับโครงสร้างให้กระทัดรัดให้เหมาะสมกับงานภาระหน้าที่ที่มีอยู่ครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าจะลีนองค์กรนะคะจะทำยังไงเราถึงจะได้คนที่เหมาะกับงานในขณะเดียวกันก็ต้องเลือกแบบมีธรรมาภิบาลด้วย
อย่างสมมุติว่า รองกรรมการใหญ่นะครับบอกว่าเป็นคนที่ต้อง สรรมาจากคนภายนอกแต่ที่ผ่านมาทราบไหมครับคุณ เขาใช้คนภายในเนี่ยที่เดิม ตำแหน่ง วี พี อยู่ วี พี ต้องขึ้นเป็น อี วี พี ใช่ไหมครับเพราะคนที่เป็นตำแหน่ง
ค่ะ
วี พี นั้นลาออกไป ที่เป็น วี พี นั้นได้เดือนประมาณแสนกว่าไม่เกิน เพดานเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับ
อืม
รับจริงประมาณแสนกว่าอยู่ ลาออกจาก เป็น วี พี เป็นพนักงานบินไทยและรุ่งเช้าก็ไปสมัครเป็น อี วี พี ครับ
ค่ะ
อี วี พี เงินเดือนกระโดดขึ้นมาเลยเป็นเอาคนภายใน เข้ามาเป็น อี วี พี แต่ตามความต้องการจริงต้องการคัดสรรจากคนภายนอกมานะฮะจากเงินเดือนแสนกว่า
ค่ะ
เป็นหกแสนเจ็ดแสนครับเขาทำมาอย่างนี้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่คนที่ตัดสินใจเลือกรวมถึงคนที่เคาะว่าจะจ่ายอัตราค่าจ้างและผลตอบแทนเท่าไหร่
มันอยู่ที่การต่อรองถ้ารับคนจากภายนอกมาก็ต่อรองว่าตามโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยเขาได้รับเดือนไม่เกินเท่าไหร่นะครับอย่าง อี วี พี นี่รองอยู่ที่ผมทราบมาก็อยู่ประมาณ หกแสนห้าถึงเจ็ด บวก ก็มาลดอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ค่ะ
บวกเงินสมทบในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีก เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รวมแล้วประมาณ เจ็ดแสนแปด ถึง แปดแสนสาม ครับ
ค่ะ
ถือว่าสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงถึงจะสามารถป้องกันแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะทั้งในช่วงที่อยู่ระหว่างแผนฟื้นฟูกิจการและหลังจากที่ผ่านพ้นแผนฟื้นฟูกิจการไปแล้ว ออกมาในรูปแบบไหนดี
ช่วงนี้ต้องดูความจำเป็นว่าจำนวนคนเนี่ยต้องใช้ จำนวนคนต้องใช้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะผู้บริหารครับนะฮะถ้าไม่จำเป็นต้องปรับลดลงนะครับปรับลดจากจำนวนคนและก็เงินเดือนสวัสดิการต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะช่วงนี้นะครับแล้วดูว่าหลังจากฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มหรือไม่ต้องดูว่ากิจการการบินไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปได้ดีหรือไม่นะครับว่าอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกเนี่ยมันบอบช้ำกันหมด
ค่ะ อืม
จำเป็นต้องเพิ่มคนไหมซึ่งผมว่าโอกาสเพิ่มคนจะมีน้อยมาก นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างที่การบินไทยหรือคนฟื้นฟูต้องทำก็คือเรื่องไทยสมายต้องดูไว้ดีนะครับเวลานี้ไทยสมายเนี่ยนะไปใช้เส้นทางของ
สุดท้ายค่ะ
ที จี หรือการบินไทย
ค่ะ
เส้นทางในภูมิภาคนี้ที่ จี จี เคยบินได้กำไรก็ไทยสมายบินบินแล้วขาดทุนครับ
อืม
นะฮะต้องคิดได้ดีว่าควรจะยุบไทยสมายหรือควบรวมไทยสมายกับการบินไทยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าไทยสมายทำให้ขาดทุนมาตลอดในตั้งแต่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขาดทุนกว่าเกือบ เก้าพัน ล้านบาทเลยครับ
ค่ะคุณสามารถสุดท้ายค่ะยังเจอรูรั่วอะไรจากการบินไทยอีกไหมคะในเวลานี้
คือผมไม่ได้เป็นกรรมการหรือเป็น ผู้ดูแลการ ฟื้นฟูกิจการการบินไทยนะครับแต่นอกจากน้ำมันแล้วผมว่าต้องดูหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอทีเรื่องโฆษณาต้องดูทั้งหมดนะครับเรื่องครัวการบินไทยซื้อของทำไมแพงนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อมะเขือเทศลูกมันแพงกว่าข้างนอกเหล่านี้เป็นต้นต้องดูรายละเอียดทั้งหมดครับ
ยังมีค่าเช่าอีกด้วยนะคะ
นะครับ ก็ต้องฝาก อะไรนะครับ
ยังมีค่าเช่าเครื่องบินอีกด้วย อีกหลายอย่างเลยที่มันสูงมากอ่า
ค่าเช่าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เช่ามาเช่ามาจากต่างประเทศครับต้องดูว่าทำไมมันหลายซับหลายซ้อนผ่านหลายบริษัทเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ครับมีการกินหัวคิวกันมากน้อยแค่ไหนเพราะผ่านบริษัทหลายบริษัทจำเป็นต้องดูทั้งหมดครับ
ได้ค่ะงั้นในเบื้องต้นวันนี้เรียนสอบถามคุณสามารถเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ